นี่กระเทย
อหย่างจ้า
ฉันมีอันนี้มาฝากเธอ
มีหยังร้อยวันพันปีบ่เคยมีหยังมาฝาก
กับก๋วยเตี๋ยวนั่นเด้ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยจะบอกให้ว่าอร่อยมาก
แม่นหยังน่ะ อุ้ย คือจังน่ากินแท้
เออป้ามากินกิน
ร้านไหนเนี่ย
กินซะกินซะหิวหิวเดี๋ยวจะสิบอกว่าร้านใดมาฝากแกใส่ถุงก่อน
เอาร้อยวันพันปีคือจังบ่ได้เรื่องเขาจักเทื่อ
เออกับมื้อนี้เฮาฝันดีตัว เฮาอารมณ์ดีเฮาก็เลยซื้อมาเลี้ยงโตนั่นน่ะว่าสิมาถ่ายงานบ่แม่นบอกก็เลยเออซื้อมาเลี้ยงตัวเอากินกินกินซะก่อนซิมเบิ่งเด้อว่าร้านเนี่ยอร่อยมากเลยอยู่ทางโค้งมาตรงพระเฮานี่เองซื้อร้านว่าหยังก่อนนะ
โอ้ย คือดีแท้ หนูดีหมูกระทะนะคะ
เอออุ้ยปานบ่เคยฮู้ไปกินเนาะคือจังฮู้ซื้อร้าน <laughs> ตอแหลตัวเนี่ย <laughs> นี่เด้อเบิ่งแน่ เขาเรียกอะไรนะเย็นตาโฟพี่น้อง
เย็นตาโฟเครื่องทะลักนะจ๊ะทุกคนเนาะเครื่องเยอะนะคะ
เออ ดูดีเครื่องเยอะมากเลยนะอันนี้แยกเครื่องมานะทุกคนนะดูดีแยกเครื่องมานะคะ นี่อันนี้สั่งมา2ชุดเนาะซื้อมาฝากนาง นางส่วนมาถ่ายงาน
จ้ามากินกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนน่ากินไหมคะ
เออ
อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
ดูดิกุ้งก็ได้เยอะเครื่องได้เยอะมากเลยคือมันน่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนมากินกันเลยจ้ะเบิ่งดีน้ำอุ้ยน่ากินมากเลย อันนี้รีวิวไฮเดอร์ อร่อยนะทุกคนนะร้านนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน ผู้ใดมักผู้ใดอยากกินอยากชิมเบิงไปกันเลยเด้อแต่เด้อ ร้านเอียก่อนนะเอียก่อนนะว่าหันนี่ลืมละ หนูดีหมูกระทะนะทุกคนนะ หมูกระทะก็สุดยอดนะร้านเนี้ยไปเลยอยู่ในหมู่บ้านของเรานี่แหละใกล้ๆ เป็นพี่สาวของเราเองนะ เอาไม่ใส่เครื่องปรุงเหรอหล่อน อ่ะใส่ อร่อยมากกุ้งก็ตัวใหญ่มากแล้วเครื่องก็เยอะมากที่สำคัญนัวมากค่ะ อันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะแต่คิดว่าน่าต้องนัวแน่นอนเพราะว่าแกฝีมือดี แม่ค้าร้านนี้ฝีมือดีจ้ะพี่น้อง อร่อยทุกอย่างเลยแต่ก่อนนะเพิ่นเปิดเป็นร้านอย่างก่อนนะอาหารตามสั่งเนาะก่อนที่จะเป็นหมูกระทะเป็นอาหารตามสั่งก่อน แล้วขายดีมาก ขายดี ขายดีแล้วตอนนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยน <laughs> ขายดีอีหลีเด้ขายดีแต่ว่าเปลี่ยนไปขายหมูกระทะ เพราะว่าหยังกำไรดีกว่าเขาว่าจังสิเออ มากินกันเลยจ้ะ เบิ่งนี่ ว้ายตามซ่อนแต่ สดน้ำโกโก้มันกันนะ ดูดี อันเนี้ยเอาเลย
ดูเห็ดสิคะทุกคนดู เทียบกับปากวายๆดูสิคะแต่จะเข้าได้หรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ
อร่อยมาก นัวมากค่ะเครื่องเยอะ
ขนาดไม่ได้ปรุงแล้วเนี่ยทุกคนยังนัว
ถุงก็ได้ ร่ม บรรยากาศอยู่ท้องนาคือเก่าจ้ะ ลมเย็นๆเลยว่อยคือเก่า ถ้ามีคนถามว่า เอ้าเป็นหยังคือจังมาถ่ายแต่อยู่นี่แท้ จักสิไปถ่ายหม่องไสจ้ะ อยู่นี่สงบสุขอะเนาะ ไกลตา ไกลหูไกลตาคนจ้ะ
ถ้าอยู่ข้างในเข้าไปอีกแฮ่งสวยเนาะ มีป่าบัว แต่ว่าเฮาบ่อยากเข้าไปอันนี้ เพราะว่ามีเจ้าของเพิ่นอยู่ เป็นญาติๆกันนี่แหละจ้า เฮากับ
ก็นี่เจ้าของคือกันจ้ะ
เฮาบ่อยากไปรบกวนเนาะ
เจ้าของคือกันแต่เจ้าของแบบว่าไกลๆแน่ เจ้าของไกลๆแน่
ขนาดไม่ได้ปรุงนะคะ ทุกคนยังนัวมากเลย
อร่อยมาก เอ้า บ่ปรุงอีหลีบ่ ว่าปรุง แมงมีก็หลายๆจ้ะ แมงมีหลายอีหลี
ถ้ามาทำคลิปนอนอยู่นี่จะเป็นยังไงฮึ
ได้อยู่เด้
คลิปแบบนอนนาน่ะเนาะ
เอาสิล่ะ สักคลิปสิล่ะ
เดี๋ยวหาเวลาก่อนนะ
โอ๊ย จะไปหาเวลาหยัง มึงเลิกงานมาวันศุกร์กันบ่ ตอนแลงมาเลย
ไม่ได้
ตอนเช้ามาปุ๊บเป็นอาทิตย์ถ่ายงานอยู่นี่ต่อ
วันเสาร์อะได้อยู่
เออ กับวันเสาร์อะแหละ เลิกงานมาบ่ล่ะ ให้กับมาเตรียม เดี๋ยวกูเตรียมอาหารไว้ เอาชีวิตรอดที่กลางป่าทุ่งนา
ต้องรอติดตามนะคะทุกคน
เออ ว่าจะเป็น EP ไหนนะทุกคนนะ
ยังไงมันก็รอดอยู่แล้ว ข้างหน้าเนี่ยมีต้นมะละกออยู่หลายต้น ดกทั้งนั้นเลย มีพริก มีผักอะตรงเนี้ย
ของกินเยอะแยะจ้ะ อยู่หน้าจ้ะ ต้มไก่ต้มกาก็ได้ อุ่นคาเต็มหนึ่ง
แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เราไม่ได้ถ่ายสวนตรงนี้ให้ดูนะ มันเป็นโพนน่ะ เป็นโพนน่ะ มาจากโพนมาจากพี่น้อง แล้วเขาก็ปลูกผักปลูกหญ้า มันก็เลยงามไงจ๊ะ
พริกดกมากเลยนะ
พริกดกมาก
ว่ามีคนเอาไปกินเนาะ
ก็จะได้ยินเสียงคนตัดหญ้านะจ๊ะ ทางโน้นจ้า เดี๋ยวสิถามว่าเสียงอีหยังเนาะ
ถึงเวลาทำงานเขาแล้วเนาะ นัวจ้ะ อร่อย
เลือด
บ่ผิดหวังอีหลีบอกเลย ร้านนี้ ร้านยายตุ่ม อร่อยจ้ะ แมงหมี่ก็หลายหลาย บ่ได้เอาอันนั้นมานำ
กุ้งจ้า
บ่ใหญ่ปะ เว้ย
อร่อยเห็นไหมคะเนี่ย
เหมือนแม่ค้ารู้เลยอะว่าไม่ต้องเอาเส้นเยอะ เพราะฉันไม่ชอบเส้น เชื่อบ่พี่น้อง ราดหน้านี่มักมักเด้ แต่ว่าสามเส้น ขอผักหลายๆ นางบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักเส้นจ้ะ สามเส้นพอดี ที่เหลือเป็นเครื่อง เป็นผัก ชอบแบบว่าเน้นผัก บ่เน้นเส้นเนาะ เป็นคนที่บ่ค่อยมักเส้นใหญ่อะ อิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องให้เป็นเส้น แต่ว่าก็บ่ให้ใส่หลายคือเก่า ถ้าไปร้านค้า ร้านพี่ตุ้มน่ะจะไปกินประจำแต่ก่อนนะ ไปถึงก็สั่งเลยสามเส้น เส้นอาจจะสามเส้น
แล้วร้านนี้นะคะทุกคนก็เป็นสปอนเซอร์ชุดของเราด้วยนะ ที่เอามาถ่ายนะคะ
อะไรอ่ะ โชว์หน่อยสิ อะไร
กินคาวไม่กินหวาน แต่สันดานเราจะไพร่ค่ะ <laughs> อันนี้คือข้าวเหนียวย่างหรือปิ้ง
ปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งนะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นไส้เผือกนะ นี่ค่ะ
ทำไมกินเร็วจังวะ
ข้างในก็จะเป็นไส้เผือกนะ ดูสิคะ
อร่อย
อร่อยอยู่
เท่ากับ
เท่ากับอร่อยมาก
โอ้ย แมงวัน แมงวี
ลมเริ่มมาละ หลังจากที่มาถึงไม่มีลมเลยเนาะร้อน
มาเนี่ย เจ้าจิกาเหรอ
เห็นไหมคะทุกคนข้างหลังก็จะเป็น ข้าวนะคะ ต้นข้าวนะเห็นไหม นาข้าวนั่นเอง ตรงนี้ก็เถียงนะ เถียงก็ใหญ่อยู่นะเนาะ
ประมาณจักปีเราเถียงเนี่ย
โอ้ย นานแล้วเป็น10 ปีแล้วเนี่ยเถียงตรงนี้ นะแต่ก่อนเขาจะอยู่ตรงนู้นเถียงอะอยู่ข้างล่างตรงนู้น
แค่10นึงบ่ เพราะแม่งแต่มึงเกิดมา
ประมาณ10กว่า
แถวแต่มึงเกิดกับประมาณ30แล้วเด้
บ้าฉัน18
ที่เหลือไปไหน
ที่เหลือก็ ฝากธนาคารไว้
18,500พี่น้องพวกนี้18นะอย่าง เซ็กจ้ะ18 18บวก นั่งสาย18บวกจ้ะ
กูรู้เรื่องเซ็กเนาะ
สาวใส่ไล่เด่นหัวจักว่า <laughs> ผู้ใดอยากเห็นนางอะนะจ๊ะ แต่ว่าเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กกับไปหาในออนไลน์เลย พิมพ์เข้าไปเลยไวๆขึ้นปุ๊บโหลด
แต่งตัวเป็นไซส์ไลน์ขายไม่ได้สักคนเลยนะ
ในคลิปนางน่าจะสอบว่าเออเนี่ยฉันจะลองขายฉันจะเอียงของนางสารพัดนะจ๊ะ
ที่ในใดบ่ได้ลองดอกขายอีหลีอันนี้
เป็นความคิดของนางซื่อๆแต่ก็บ่แน่เด้พี่น้องไปหาเบิงเด้อ พวกดีทงดีท็อกอย่างพวกเดี๋ยวอาจจะมีนางอยู่ ผู้ใดเล่นแอปอ่ะ สาวเล่นแอประวังให้ดี หัวจับได้หัวขาดนะคะ
หมดยังอ่ะ หมดยัง
หมดแล้วแต่ว่าของฉันก็มีอันนี้ค่ะหลอน นี่ ก็เหมือนกันนะคะข้าวเหนียวปิ้ง
เดี๋ยวเขากลัวเขาเป็นไพ่ค่ะทุกคนเขาไม่อยากเป็นไพ่เป็นทาสค่ะ
นี่จ้ะ แม่สาลี่ก็ต้องกินธรรมดา ก็สวัสดีได้อยู่ไง
ได้อยู่แปลว่าฉันสวย
อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวตุยตุยดีดีจัง แซ่บนัว เป็นเผือกเนาะ เหมือนกับเธอเลย
อะไรล่ะหล่นมาใส่ฉัน
เผือก อร่อยมาก
ไม่ค่อยเผือกเรื่องของชาวบ้านหรอกค่ะฉันไม่ใช่เธอ
คนนี้จะรู้บ่ได้นะจ๊ะ หูเรื่องของไผบ่ได้ในหมู่บ้านนี่เว้าเบ้ย เว้าคนนี่จะเว้าขายหน้าตัว
ทุกคนมันกลับกันค่ะคิดเอาแล้วกัน <laughs> มันกลับกันนะคะที่เขาพูดมามันเข้าตัวเขาหมดเลยค่ะดิฉันน่ะถ้าเขาไม่มาพูดให้ดิฉันฟังดิฉันไม่เคยรู้เรื่องของใครเลย
บอ ห้าวเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยขึ้นอย่างนี้
ดูปากนิชานะคะ
เรียบร้อยตัวค่ะ นางเป็นคนเรียบร้อย
โอ้ยอย่าว่านะ
เบิ่งคำบอกคำจ๋าเนี่ยตอแหลนี่บ่แม่นคนเรียบร้อยแล้วเฮาเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยเฮาบ่เคยด่าไผจักเทื่อ
อย่าว่านั่งเถอะ
<laughs>
อย่าว่านั่งเถอะ เบิ่งหน้าล่ะคือพอนี่
เอาพ่อกับพ่อเรียกบ่ได้ว่าแต่ยายโตอย่าเป็นพ่อกับพ่อแล้ว
เฮานี่เป็น
คนนี้พ่อของจริง
เฮานี่เป็นนางพญาหูบอเฮาสวยเหมือน
พญาพ่อวะ
พญาปวก
พ่อพญา
เดี๋ยววันนี้จะมีร้องเพลงลิปซิงค์ด้วยนะคะทุกคนดูในช่องสาวสวยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ล่ะ ดีอันดีไม่ดี เพราะไม่เพราะสวยไม่สวยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะ
ก็ให้กำลังใจเนาะ ส่องหน้ากำลังสีดังแล้วตอนนี้คนติดตามเป็นแสนแล้วนะคะ
เซนสาหัสเหรอ
เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มจะดังแล้วค่ะ
ถ้าบ่ดังก็จะบ่ได้เปิดเป็นซ่องธรรมะซะบ่ <laughs> ผ้าสวดมนต์
นี่ฉันนี่ต้องเตรียมเอกสารไว้แล้วเด้ดูมือนี่ ดังมือใดปุ๊บฉันจะฟ้องทันทีเลย <laughs> เรียกหัวนะเบาหัวเล่นหัวมวนนะจ๊ะ อร่อยมากเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ค่ะ เดี๋ยวจะต้องแต่งหน้ากันต่อแล้วนะคะทุกคน
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ